ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตต้นพันธุ์อโวคาโดปีเตอร์สันในเข่งไซส์ใหญ่นะครับ ต้นสวยนะครับ ก็รอลูกค้ามารับอยู่นะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ ปีนี้ก็ให้ผลผลิตแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์แล้วนะครับ ปีเตอร์สันก็เป็นสายพันธุ์การค้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ปลูกง่ายในอากาศร้อนทนร้อนด้วยนะครับ ออกดอกก็ติดผลง่ายนะครับ ปลูกได้ทุกภาคของไทยนะครับอะโวคาโดอะโวคาโดปีเตอร์สันนะครับ ในเข่งไซส์ใหญ่เบอร์หนึ่งนี้ผมขาย สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าติดลูก มีผลในเข่งแล้วนะครับ ก็ต้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดทรงพุ่มนะครับ ถ้าหลายปีลูกดกก็ ราคาก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าใช้เวลาดูแลให้ท่านลูกค้า เป็นเวลานานนะครับ กว่าเขาจะโตนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็สามารถ ต่อรองราคาได้นะครับ ราคาต้นพันธุ์ได้ว่า ว่าราคานี้คุยได้กันได้ไหมครับ ก็ยินดีนะครับ ลดให้นะครับถ้าลูกค้า เอาไปหลายต้นนะครับไร่ประณิตานี่ก็อยู่ที่บ้านหนองเดินหมู่ที่สองตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ยินดีให้ให้คำแนะนำการดูแลจนติดผลนะครับอะโวคาโดนะครับ เบอร์โทรสวนก็ศูนย์แปดเก้าแปดสี่หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ